ชีวิตคุณหญิง นวลจันทร์ เป็นคนไทย ธรรมดา ไม่เคยจะมี วาสนา ฉัน เกิดมา หนึ่งครั้ง ต้องวุ่นวาย กับชีวิต ต้องเกาะติด อยู่กับงาน ไม่เคยจะสุข สำราญ ไม่เคยมีบ้านสักหลัง ฉันมีแต่ลูกกับผัว มาเป็นแม่ครัว ในวัง เวลาแป๊บนึง ขอบคุณจ้า
คนละนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ชีวิตของนวลจันทร์ สามสิบกว่าปีแล้ว ที่นวลน่ะมาอยู่ในวังหลวง ถวายงานให้กับองค์เหนือหัวพรหมทัต นวลเป็นแม่ครัวในวัง ทำอาหารให้พระองค์ท่านเสวย อยู่จนพระองค์ท่านไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็เมตตานวลกับครอบครัว ที่ผาเมืองกับแม่อัศนีนา ครอบครัวนวลน่ะอยู่ในวังหลวงอย่างมีความสุขสบาย แต่นวลก็พร่ำสอน ให้ลูกชายน่ะ รู้จักความขยันหมั่นเพียร เดินตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง แล้วก็รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง พยายามให้ลูกไม่ทำอะไรขาดตกบกพร่อง พระองค์ท่านจะได้เมตตาเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่
รถทะเบียนผอพึ่งกอไก่ครับ หนึ่งสองสองสี่นครสวรรค์ครับขยับรถด้วยครับ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
สักวันหนึ่ง อัศวินาลูกชาย คิดอะไรไว้หวังอะไรไว้ ความดีที่ลูกได้ทำมาและก็ครอบครัวของดวงจันทร์ คงจะสมหวังอย่างที่คิดเอาไว้ และเมื่อถึงเวลานั้น นวลกับพี่ผาเมืองคงจะตายตาหลับ เมื่อลูกได้ดีมีความสุข องค์เหนือหอทรงเมตตา นวลจะไม่ทำอะไรผิดให้พระองค์ท่านที่ตำหนิเลย ทุกวัน นวลจะต้องทำอาหารให้พระองค์ท่านเสวย รู้ใจไปหมดทุกอย่าง ว่าพระองค์ท่านน่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไร พระองค์